จากเรื่องราวประเด็นร้อนข่าวเช้าโชว์นะฮะในวงการครูนะครับทีนี้เราไปต่อที่นี่ครับ เป็นประเด็นร้อนอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวของทางด้านธรรมชาติบ้าง เมื่อวานนี้มีข่าวนะฮะเรื่องราวของทางด้านกราเซียคือน้ำแข็งจากยอดเขาหิมาลัยถล่ม ไหลลงมาจากยอดเขาหิมาลัยแล้วก็มาพังเขื่อนที่อินเดียครับ ทำให้คนล้มตายแล้วก็เสียหายทั้งทรัพย์สินด้วย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ คาดการณ์ว่าเกิดจากภาวะโลกร้อนครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับ ในขณะเดียวกันที่นี่ครับ ที่ อีสานเราก็จะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ต้องจับตาก็คือแม่น้ำโขงเปลี่ยนสีครับกลับมาเปลี่ยนสีอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นสีที่สวยงามแต่ก่อนนี้เราบอกว่าโขงสีปูนมูลสีครามนะครับตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับตอนนี้กลายเป็นว่า ทางด้านโขงสีครามครับ ทีนี้การที่โขงสีครามนี้ดูมันก็สวยครับแปลกตาแต่ว่าทางด้านนักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์เขาเรียกว่า Hungry River ครับ นั่นคือแม่น้ำโขงนั่นคือมีการตกตะกอน เป็นสภาวะที่ตกตะกอนนะครับ ทำให้ อาจจะทำให้ผลกระทบต่อระบบ นิเวศหรือว่าสิ่งแวดล้อมครับเป็นสัญญาณที่อันตรายครับนะฮะ อ่ะทีนี้จากทางด้านมติชนนะครับเอ่อจากทางด้านไทยรัฐรายงานครับ โดยเมื่อวานนี้ครับพนักผู้สื่อข่าวของไทยรัฐจากจังหวัดนครพนมได้บอกว่าขณะนี้สภาพแม่น้ำโขงเกิดการเปลี่ยนแปลงนอกจากจะมีระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วแล้วนะครับล่าสุดนี้อยู่ที่ระดับต่ำสุดประมาณหนึ่งเมตรครับส่งผลให้บางจุดเกิดสันดอนทรายเป็นพื้นที่กว้าง ที่เราบอกว่าสันดอนแก้ได้แต่สันดานแก้ยากนะครับ <laughs> นะครับอันนี้เป็นสันดอนเป็นพื้นที่กว้าง ถือว่าแม่น้ำโขงนี้วิกฤตต่ำสุดในรอบหลายสิบปีครับนอกจากนี้ยังเกิดปรากฏการณ์ผิดธรรมชาติเป็นครั้งที่สองครับ หลังน้ำโขงลดนะครับได้เกิดการตกตะกอนน้ำโขงนิ่งไม่ไหลเชี่ยวครับ ทำให้น้ำโขงมีสีฟ้า สวยงามคล้ายกับสีทะเลครับกลายเป็นที่ฮือฮาคนเดินผ่านต้องร้องครางเลยฮะอือหืออืม ฮือฮาครับของพี่น้องป้องไปแล้วก็นักท่องเที่ยวครับ ได้เที่ยวชมความตื่นตาตื่นใจถึงความสวยงามของแม่น้ำโขงและก็มีการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับ นะอันนี้ที่นครพนมนะฮะสุขที่สุดที่นครพนมเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะนี่ภาพที่ปรากฏนี้อยู่ที่สะพานข้ามของครับสุขที่สุดนครพนมนะฮะไปแขวงคำม่วนครับ แล้วเราไปดูอีกภาพหนึ่งที่นะครับนี่ภาพพาโนรามาครับ นี่เป็นโขงสีครามครับ เสียดายว่าภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ ขณะเดียวกันทางด้านหน่วยงานประมงของจังหวัดนครพนมออกมาระบุถึงสาเหตุว่าแม่น้ำโขงสีครามคล้ายทะเลเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามแต่เป็นตัวบ่งชี้ถึงวิกฤตน้ำโขงที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ครับจะเกิดความเสียหายในอนาคตเนื่องจากว่าสาเหตุน้ำโขงไม่ไหลเวียนครับและก็ตกตะกอนผลกระทบมาจากการสร้างเขื่อนของประเทศเพื่อนบ้านว่าแล้วก็เสื่องตาดูฝั่งตรงข้ามครับและก็จะส่งผลกระทบต่อพันธุ์ปลาน้ำโขงจากสูญพันธุ์ในอนาคตนี่ท่านนั้นเจ้าที่ของภาครัฐกรมประมงกล่าวเองเลยนะครับโดยนายสำราญรื่นนาคครับนักวิชาการประมงชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนประมงจังหวัดนครพนมเปิดเผยบอกว่านะครับต้องยอมรับนะคุณนพรว่าปีนี้ผลกระทบจากน้ำโขงที่มีระดับน้ำลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องมาหลายปีถ้าเผื่อเทียบกับหลายปีที่ผ่านมาทั้งในช่วงฤดูฝนรวมถึงฤดูแล้งด้วยน้ำโขงลดเร็วนะครับน้ำใจของคนอาจจะเหือดแห้งเร็วแต่ว่าน้ำโขงก็ลดเร็วเช่นเดียวกันครับและก็สิ่งที่ตามมานี้น้ำโขงไม่หนุนลำน้ำสาขาครับไม่ว่าจะเป็นลำน้ำสงครามนี่คุณนพรก็เป็นเขยนครพนมคงจะรู้แม่น้ำสงครามนะครับหรือว่าลำน้ำอูนที่เป็นที่พื้นที่เพาะพันธุ์ปลาแล้วก็ในช่วงฤดูฝนนี้ปลาน้ำโขงจะขึ้นไปวางไข่ครับทำให้ระบบนิเวศเสียหายได้ถ้าเผื่อไม่สามารถขึ้นไปวางไข่ได้ปลาน้ำโขงจะเริ่มสูญพันธุ์และก็หายากมากขึ้นครับโอ้โหแล้วพญานาคจะอยู่ไงทีนี้ครับถ้าเผื่อน้ำโขงลดขนาดนี้นะฮะนี่พญานาคก็จะมีผลกระทบด้วยนะครับนะฮะเพราะว่าตอนนี้หลายคนก็ปั้นพญานาคขึ้นมาทุกวัดเลยนะครับเชิญพญานาคมาอยู่ที่นี่พญานาคก็ต้องอาศัยน้ำน้ำโขงลดนี่พญานาคก็จะลำบากแน่เลยแบบนี้ครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขึ้นมาได้นะเพราะว่าต้องมาเติมเต็มนะฮะจะเห็นได้ว่าปรากฏการณ์น้ำโขงเป็นสีครามคล้ายทะเลสวยงามถึงแม้ว่าจะดูตื่นตาตื่นใจนะคุณนพรนะดูแล้วสวยงามแต่มันแฝงแฝงไปด้วยความเสียหายของระระบบนิเวศที่จะตามมาเพราะว่าเกิดจากน้ำโขงแห้งไม่ไหลเวียนจึงตกตะกอนกลายเป็นสีฟ้าเนื่องจากว่าธรรมชาติของแม่น้ำโขงนี่จะต้องไหลเวียนเหมือนอย่างที่คุณนพรกล่าวน่ะมันต้องเป็นโขงสีปูนมูลสีครามนะครับอันนี้อันนี้มันกลายเป็นว่าโขงสีครามและมูลมูลเป็นสีอะไรทีนี้มูลจะเป็นสีปูนอย่างนั้นเหรอนะครับมันจะสลับกันหรือเปล่าเนี่ยสีไม่ต้องคุณจึงจะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์จากแพลงก์ตอนนะครับในน้ำแต่หลังจากที่น้ำโขงแห้งนี้จะทำให้ตกตะกอนจนกลายเป็นสีทะเลกระทบหนักสำหรับอาชีพประมงทั้งการหาปลาในน้ำโขงนะครับรวมถึงการเลี้ยงปลาในกระชังด้วยเนื่องจากว่าแม่น้ำโขงจะมีปริมาณของออกซิเจนต่ำเสี่ยงต่อการที่ปลาจะน็อกน้ำตายครับเคยเห็นหรือเปล่าปลาน็อกน้ำตายนี่แล้วก็หาปลาในลำน้ำโขงก็จะยากขึ้นและต่อไปนี่ปลาจะสูญพันธุ์ด้วยโอ้ยทำไมท่านประมงจังหวัดนะฮะกล่าวขนาดนี้เลยนะครับเรียกว่าสวยอันตรายครับ และมีหนำซ้ำนะครับทางด้านคุณสำราญยังไม่หยุดแค่นั้นครับยังไม่หยุดแค่นั้นครับท่านประมงท่านรักษาการประมงจังหวัดบอกว่าเมื่อแม่น้ำโขงไม่หนุนตามฤดูกาลแล้วปลาจะไม่สามารถไปวางไข่ต้นน้ำได้ไม่ว่าจะเป็นลำน้ำโขงเอ่อลำน้ำสงครามนี่นะฮะเบื้องต้นนี่จากข้อมูลหน่วยงานประมงปกติแล้วจะมีปลาน้ำโขงกว่า หนึ่งพัน ชนิดปัจจุบันนี้เริ่มสูญพันธุ์ไปแล้วกว่าร้อยชนิดและก็ในช่วงนี้ทำให้ตลาดปลาน้ำโขงนี่ซบเซาหายากมากขึ้นทั้งสภาพอากาศทั้งความเปลี่ยนแปลงของน้ำลำน้ำโขงนับวันยิ่งกระทบการหาปลาจะยากขึ้นไปเรื่อยๆและก็ปลาก็จะราคาแพงทีนี้ครับ อย่างนี้เนี่ยทางประมงจะต้องมีการเร่งวางแผนหาแนวทางในการจัดพื้นที่อนุรักษ์ขยายพันธุ์รวมถึงการวางแนวเขตส่งเสริมพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์ปลาน้ำโขงเพิ่มมากขึ้นในลำน้ำโขงรวมถึงลำน้ำสาขาด้วยครับ นี่ สวยประหารครับ สวยจริงแต่ว่าอันตรายเขาเรียกว่าสวยประหาร แล้วก็พี่น้องที่เลี้ยงปลาในกระชังก็จะลำบากด้วยทีนี้ครับ น้ำนิ่งนะครับตกตะกอนแล้วปลาออกซิเจนต่ำทีนี้ครับ ปลาอาจจะช็อกได้ครับ และไม่เพียงแค่นั้นนะพี่น้องครับจากนครพนมทีนี้ไปที่หนองคายครับว้าย ไปที่หนองคาย ก็เกิดปรากฏการณ์อีกแบบหนึ่งขึ้นมาที่หนองคายครับเนื่องจากว่าแม่น้ำโขงลดลงนะครับ ปรากฏว่าตะไคร่เขียวโผล่ครับ เพราะว่าน้ำมันนิ่งครับ อากาศก็ร้อนด้วยเพราะอากาศร้อนตัวตะไคร่น้ำก็เจริญเติบโตครับ พบว่าปริมาณน้ำที่แม่น้ำโขงเมื่อสักครู่นี้ที่นครพนมนะครับลดลง หนองคายนะครับก็วัดที่ส่วนอุทกวิทยาหนองคายกรมทรัพยากรน้ำวัดได้ หนึ่งจุดสี่สี่ เมตรครับ และก็ปริมาณน้ำโขงลดลงอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยวันละ ศูนย์จุดสองสอง เมตรครับ และก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่มีถ้าเผื่อไม่มีฝนตกนะครับ ปริมาณน้ำโขงไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ประการใดครับโดยเฉพาะน้ำโขงตำบลเมืองหมีครับอำเภอเมืองหนองคาย น้ำโขงได้ลดลงจนเห็นสันดอนครับแล้วก็โขดหินในแม่น้ำโขงเกิดตะไคร่น้ำสีเขียวเกาะตามโขดหินอยู่เต็มเลยครับ น้ำโขงใสและก็ไหลช้าครับ เพราะว่าตามปกติแล้วน้ำโขงต้องมีสีขุ่นครับ เป็นขุ่นแดงเป็นสีอิฐ ที่บอกว่าโขงสีปูนมูลสีครามนี่ มันต้องเป็นอย่างนั้นครับอันนี้กลายเป็นว่าสีเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ไหลไม่แรงด้วย ปกติแล้วเป็นสีขุ่นแล้วต้องไหลแรงครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนับว่าเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในลำน้ำโขงมาก่อน แหมที่นครพนมนี่เขาเกิดมาแล้วนะครั้งที่สองแล้วอันนี้หนองคายบอกว่าไม่เคยเกิดมาก่อนครับนับตั้งแต่มีการสร้างคือนับตั้งแต่มีการสร้างเขื่อนในประเทศจีนและก็ประเทศเพื่อนบ้านว่าแล้วก็เสื่องตาดูประเทศฝั่งตรงข้ามกันครับ ระดับน้ำโขงก็เปลี่ยนแปลงไปครับกระทบต่อระบบนิเวศในลำน้ำโขงครับ นี่คุณนพรดูดูดูแบบนี้คล้ายงานศิลปะนะภาพสวยงามมาดูภาพนี้ครับ นี่ฮะ เกิดขึ้นคล้ายๆอยู่ที่ถ้าเผื่อใครที่ไปเที่ยวแก่งสะพือนะครับเราจะเห็นลักษณะตะไคร่น้ำแบบนี้ครับอยู่แก่งสะพือครับคล้ายๆกันเลยครับเพราะว่า ในหน้าแล้งนะครับน้ำแข็งน้ำแม่น้ำโขงนี่ครับเอ้ยแม่น้ำมูลนี่มันนิ่งครับก็เกิดตะไคร่น้ำและก็ถ้าเกิดเจอความร้อนตะไคร่น้ำสีเขียวจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วครับ ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเมืองหมีครับได้ออกหาปลาโดยการหว่านแหเพราะว่าช่วงนี้มีอุปสรรคในการจับปลาน้ำโขงลดโขดหินเกิดขึ้นเมื่อหว่านแหลงไปในน้ำครับก็จะเกิดปัญหาว่าแหติดหินครับ จับปลาไม่ค่อยได้และก็ปลาลดจำนวนลง จับปลาได้ยากขึ้น ประกอบกับประกอบกับการส่งผลกระทบต่อผู้เลี้ยงปลาในกระชังเช่นกันนะครับเพราะว่าเศษตะไคร่น้ำจะไปเกาะตามกระชังจนคล้ายน้ำนิ่งปลาที่เลี้ยงตายได้ง่ายขึ้นครับโดยชาวบ้านบอกว่าปีนี้น้ำโขงผิดปกติหลายปีที่ผ่านมาแม้ว่าน้ำโขงจะลดลงแต่ในวันถัดไปก็จะมีน้ำโขงขยับเพิ่มขึ้นเหมือนเป็นการปรับสมดุลแต่ปีนี้ระดับน้ำมีการมีแต่ลดลงอย่างเดียว ดังนั้นน้ำโขงนี่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากทีเดียว ชาวบ้านก็เพียงแค่ได้บ่นแหละครับ แต่ว่าไม่สามารถจะไปแก้ปัญหาอะไรได้ครับเพราะว่าปัญหา มันเป็นปัญหาข้ามชาติไปแล้วครับเนื่องจากว่าจะต้องมีการบริหารลำน้ำโขงร่วมกันกับอนุสัญญานะครับทั้งจีนทั้ง พม่าทั้งไทยสปป.ลาวเวียดนามและก็กัมพูชาครับจะต้องเข้ามาดูแลปัญหานี้ร่วมกันครับ และก็โดยเฉพาะประเทศที่เป็นต้นตอของปัญหาก็คือประเทศจีนไม่ได้เป็นสมาชิกของอนุภาคลุ่มน้ำโขงด้วยทีนี้ครับ นี่คือเรื่องที่ยากขึ้นในการแก้ปัญหาครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะซื้อบ้าน อุบลเรานี่ง่ายครับตอนนี้ครับ เนื่องจากว่าราคาก็ไม่แพงทำเลก็สวยบ้านก็สวยงามแล้วก็มีคุณภาพมั่นคงด้วยครับแนะนำไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์นสองอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดดำพระและก็ เจริญทรัพย์โมเดิร์นสามอยู่ที่บ้านจันทร์นะฮะทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นโครงการที่ต่อเนื่องจากเจริญทรัพย์โมเดิร์นหนึ่งนะครับหน้าวัดบ้านตำแยซอยชยางกูลสี่สิบสี่สองเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าสามารถจอดรถได้ถึงสองคันนะครับ และเขาก็มีการเพิ่มเติมเปลี่ยนหลังคาเป็นทรงปั้นหยาสีดราเกเทาเข้มเป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการก่อสร้างเน้น คุณภาพจริงๆครับลองดูนะครับว่าวงกบประตูใช้ไม้แคนตอกเสาเข็มทุกหลังนะครับบ้านเดียวชั้นเดียวนะตอกเสาเข็มครับ มีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกันสามปีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโต้ครับติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบลสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับ และเข้าภายในโครงการครับมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการครับมุ้งลวดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นและก็ติดตั้งประปาไฟฟ้าให้พร้อมสรรพรวมทั้งจ่ายค่าโอนให้ด้วยครับ ถ้าเผื่อท่านสนใจนะครับ ติดต่อหาคุณสุนันท์ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด หรือว่าต่อสายตรงเข้าหาออฟฟิศครับ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า โมเดิร์นเจริญทรัพย์โมเดิร์นสอง ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ทางเข้าตรงข้ามวัดดำพรา แล้วก็โมเดิร์นสามนะครับ อยู่ที่บ้านจันทร์ทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วนะครับ อยากจะมีรถนะครับ ก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสาน วารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับ เขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power และก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เขาเรียกว่าเป็น All New นะครับ นั่นคือเปลี่ยนทั้งภายนอกภายในเปลี่ยนทั้งเครื่องยนต์ด้วย ตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิม แต่ว่าเป็น Gen สอง ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เป็นพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับ มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูง แล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ด้วย แล้วมีให้คุณเลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้ หก สปีดครับ และตอนนี้เติมเต็มครับ เติม All New Mu X ตัวใหม่ ออกแบบใหม่นะครับ โดยคนไทยเราสวยงามมากครับ ดูดีทั้งภายนอกภายในครับ และก็ตั้งราคาได้เหมาะสมมาก ตัวท็อปนะครับ ออปชันที่จัดมาจัดเต็มนะครับ แต่ว่าตัวท็อปราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ แทนที่จะเป็นล้านแปดแสนล้านเก้าแสน ทำให้ยอดขายของ All New Mu X ตอนนี้พุ่งกระฉูดครับ มีคนจับจองมากเลยตอนนี้ครับ ท่านเข้าไปทดสอบได้ที่ Isuzu ตามปากภาคอีสาน ทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำยืน และก็บุญทริกครับ ท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ครับ อ่า กับทางด้าน All New Isuzu D-Max นะฮะ และก็ Mu X ครับ